ท่านรู้หรือไม่ว่าสมาชิกฌกสอสมที่ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ถึง1.3 ล้านกว่าๆมีจำนวนอสสอสมกี่คน มีคู่สมรสกี่คน และเจ้าหน้าที่กี่คน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสม มีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ชื่อป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาบอกข่าวเกี่ยวกับสมาคมฌกสอสมนะคะ สมาคมนี้เป็นสมาคมฌาปนกิจที่ทำหน้าที่เก็บรวบรวมเงินจากสมาชิก เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของสมาชิกที่เสียชีวิตในเดือนนั้นนะคะ ทุกท่านที่เป็นสมาชิกก็จะได้จ่ายค่ารายหัวสำหรับเพื่อนอสมที่เสียชีวิตตามจำนวนคนที่เสียชีวิตในเดือนนั้นนะคะ และจำนวนเงินที่หักก็ไม่เกิน 50 สตางค์ค่ะ แต่ทุกท่านรู้หรือไม่คะว่าในจำนวนสมาชิกทั้งหมด 1,334,130 คน ก็จะแบ่งเป็นอสสอสมซะ 942,483 คนค่ะ เป็นคู่สมรสของอสสอสมซะ 377,032 คนค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคม เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลอสมทั่วประเทศเลยนะคะ 14,515 คนค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากการประชุมรับรองของคณะกรรมการในวันที่ 4 เมษายน 2566 ค่ะสำหรับเดือนถัดไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนสมาชิกสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแต่ละเดือนก็จะมีทั้งคนสมัครเข้าใหม่ และก็คนที่เสียชีวิต
คนที่ถูกคัดชื่อออก
รวมทั้งคนที่ลาออกด้วยค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มีข้อมูลมาแจ้งทุกท่านเท่านี้นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ